แล้วเผาให้ผ่านท่อนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นการเผาแบบจำลองเตาดินนะครับ เตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ เนื่องจากว่าท่อเข้าหากันแบบนี้นะครับจำลองให้ดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่จ่าด้วยครับทั้งทางแฟนเพจและทาง YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้พี่จ่าทำเตาเวอร์ชั่น เอ่อเขาเรียกเตาเผาตรงนะครับ ปกติก็จะเป็นเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ แต่วันนี้ทำพิเศษมาอู้ตายหาแล้วมันรั่วนี่หว่า ก็เดี๋ยวพี่จ่าอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ หลายท่านนะครับก็จะทำเป็นเตาเผาถ่าน ซึ่งจะมีท่อตรงกลางนะครับ เป็นท่อตรงกลางเพื่อจะจุดไฟด้านล่างแล้วเผาให้ผ่านท่อนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นการเผาแบบจำลองเตาดินนะครับพี่จ่าใช้แบบนี้เลยนะครับ เป็นถังธรรมดาปกติทั่วๆไปนี่แหละนะครับ แล้วก็เจาะก้นนะครับ นี่ เจาะก้นหลายๆรูเพื่อให้ไฟวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปอบไม้ไปเผาไม้ข้างใน แล้วจะเผาตัวเองนะเผาตัวเองคล้ายๆกับเตาดินเลยนะครับ แต่นี้จำลองมาเป็นถังเผาเหล็กนะครับ แต่พี่จ่าทำแบบนี้นะครับ มีการต่อข้างล่างมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา มีฝาปิดด้วย นะครับ สะดวกต่อการเปิดปิดนะครับ แล้วก็เอาตั้งกับพื้นได้เลย แล้วก็จุดไฟเข้าบริเวณนี้นะครับ ไฟก็จะถูกดูดเข้าไปในห้องตรงนี้นะครับ แล้วก็เผาไหม้ไม้ที่อยู่ภายในเตาตัวนี้นะครับ แล้วก็ แต่เตาตัวนี้คือคือเราต้องสังเกตควันนะครับ เชื้อเพลิงก็จะไม่เปลืองเหมือนกับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เป็นการเผาตัวเองเลยนะครับ พอควันบ้าควันบุ๋ยแล้วควันเบาออกมาแล้วก็ปิดหลีตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาดินมากลบเอาตรงนี้นะครับ ใครอยากทำก็ทำตามพี่จ๋าได้เลย ดูข้าวใครที่เป็นช่างนะครับ ก็ดูได้ ตัวนี้ก็เป็นถังธรรมดา ที่มันเหลือใช้ที่บ้านนะครับ ก็เลยเอามา ทำเตาถ่านแบบนี้ แต่พี่จ๋าจะทำแบบนี้นะครับ เพื่อจะใช้กับชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้ โดยการ ทำแบบนี้นะครับ พอเราปิดฝาใช่ไหม ปิดฝา ตึม ซึ่งควันตรงนี้เราจะปล่อยทิ้งอยู่แล้วนะครับ เราไม่ซีเรียสเพราะว่าการเผาถ่านตัวนี้จะต้องเผาให้ห่างชุมชนนะครับ แต่ว่าควันตรงนี้จะไม่เหม็นเท่ากับเตาดินนะครับ แต่หลักการเผาคล้ายกันนะครับ ที่ชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้แบบนี้นะครับ ก็อาจจะต่อท่อให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้น้ำน้ำหยดได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทำการต่อหน้าแปลนหรือการสวมท่อเข้าหากันแบบนี้นะครับจำลองให้ดูนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บหักเหออกมาด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้ควันวิ่งวิ่งหาทางออกนะครับ ขึ้นไปควบแน่นกับอากาศ เสร็จแล้วไปเจอชั้นลิ้นต่างๆที่จะทำไว้ข้างในเนี่ย กลายเป็นหยดน้ำไหลลงมานะครับ แล้วก็มีการเอียงท่อเล็กน้อย หรือทำการเชื่อมแบบให้ท่อตัวนี้เอียง เพื่อให้น้ำตัวนี้ไหลลงมาบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อท่อออกไป หลักการง่ายๆครับ หลักการไม่ยากเลยเพราะแต่ความร้อนตัวนี้จะได้จะดีดีกว่าเตาที่พี่จ๋าทำขึ้นมาแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเผาจริงนะจากไม้ อาจจะเป็นไม้สดไม้แห้งไม้หมาดหรือใบไม้ เราต้องการจะเอาน้ำส้มหรือจะเอา ถ่านอยู่ที่เรานะครับ ก็เสียดายควันนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาสวมไว้นะครับ เป็นการต่อ เดี๋ยวพี่จ๋าจะทำแบบฝาสำเร็จรูปนะฝาตัวนี้สำเร็จรูปเพื่อส่งไปให้กับลูกค้าที่ต้องการเผาตรงแบบนี้นะครับ หรือเผาแบบ ไร้ควันก็ได้นะครับแล้วแต่สั่งมาพี่อยากจะทำตัวครอบให้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวเผาแบบเผาตรงเลยแบบนี้นะครับก็คือเผาแบบนี้ควันจะขึ้นออกบริเวณนี้นะครับก็เอาไปสวมเข้ากับตัวท่อ หรือเป็นฝาตัวนี้เป็นฝาแบบถอดได้นะครับพี่น้องก็จะไปใช้แบบง่ายๆแบบขายแบบฝาอย่างเดียวนะครับถังก็ไซส์มันไม่ต่างกันอยู่แล้วนะครับคือคือสามารถใส่กันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับชุดน้ำส้มไม้ <coughs> ควบแน่นน้ำส้มไม้กับเตา ดินนะครับเตาเผาตรงแบบเตาดินนะครับก็จะลองเผากับไม้แห้งมากกว่านะครับแล้วก็การเผาเตานี่ข้อดีของมันก็คือสารทาจะเคลือบภายในเรื่อยๆนะครับเผายิ่งเผายิ่งเคลือบยิ่งเผายิ่งเคลือบนะครับตัวนี้ แล้วก็ อย่างว่านะครับเหล็กมันบางมันไม่เหมือนเหล็กนะเดี๋ยวพี่จ่าก็จะทำเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเตาเหล็กนี่แหละเหล็กมาตรฐานแต่ว่าทำเป็นแบบเตาดินแล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพี่จ่าเองเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับช่วงนี้อ่าก็ให้ทีมงานให้ช่างทำเตาหยดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะเป็นตัวหยดน้ำอัปเกรดซูเปอร์นะครับตัวนี้จะ มีพลังเทอร์โบขึ้นมาอีกเท่าตัวเผาง่ายขึ้นนะครับหมดเชื้อเพลิงน้อยลงนะครับก็แล้วแต่คนชอบคนถนัดคนชอบเตาไร้ควันก็เผาไร้ควันไปคนที่ชอบเตาดินแบบนี้ก็เผาแบบนี้ไปอย่างทีมงานเนี่ยเขาเผาได้สองกระสอบเลยนะตอนนี้นะครับยัดดีๆแน่นเนี่ยได้สองกระสอบเลยนะครับ โอเคสำหรับช่างวันนี้คลิปสำหรับช่างนะครับเพราะว่าจะมองในภาพรวมเอาช่างจะมองออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ทำไม่เป็นแต่เป็นอพอเป็นฝีมือช่างอยู่เนี่ยก็ไปไล่ดูในช่อง YouTube ของพี่จ่านะครับพิมพ์คำว่าเตาเผาถ่านไร้ควันตามด้วยคำว่าจ่าบอยก็จะเห็นเตาต่างๆแต่ตัวนี้เพิ่ง เพิ่งจะทำสำเร็จรูปออกมานะเพื่อจะใช้ประโยชน์ พอดีเสียดายถังนะครับถังไม่ได้ใช้อะไรก็เลยเอาให้ พี่ๆเขามาเผาแล้วก็พี่จ่าทำคลิปเกี่ยวกับชุดน้ำส้มควันไม้แบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการสกัดน้ำส้มควันไม้จากเตาตัวนี้ให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ก็คือเอามาอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนใครที่มีหัวช่างอยู่แล้วเห็นปุ๊บมองออกปั๊บก็เอาไปทำต่อได้เลยพี่จ่าไม่ห่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมาบอกกันแค่นี้ก่อนนะสำหรับ เตาดินเอ้ยเตาเผาตรงนะครับมีควันนะครับ จุดข้างๆคอกวัวมีประโยชน์มากมายนะครับทำให้ยุงหายไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนสวัสดีครับ เจริญพร